วิวัฒนาการของนาฏศิลป์และละครไทยในรัชกาลที่สี่ การละครในรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการพัฒนาการที่สำคัญจากยุคก่อนหน้า และเป็นวัฒนธรรมตะวันตกเริ่มนำเข้ามีอิทธิพลมากขึ้นในสังคมไทย ลักษณะเด่นของการละครในยุคนี้ได้แก่ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงด้านเนื้อหาและรูปแบบ ละครในวังนิยมละครหลวง เช่น ละครในแสดงโดยหญิงล้วน และละครนอกแสดงโดยชายล้วน สอง อิทธิพลจากตะวันตก รัชกาลที่สี่ทรงมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และตะวันตกมาก ทรงเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ เลยมีการจัดแสดงขึ้นเพื่อศึกษาและความบันเทิงในราชสำนัก การละครเป็นเครื่องมือทางสังคมและการเมือง ใช้ละครเป็นสื่อเผยแพร่แนวคิดด้านศีลธรรม ความรู้ และวิจารณ์สังคม บางบทบาทละครมีเนื้อหาแฝงคติธรรมหรือสะท้อนปัญหาในสังคม สี่ พระราชนิพนธ์ด้านละคร รัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชนิพนธ์บทบาทละครไว้หลายเรื่อง เช่น ลักษณะวงศ์และอิเหนาเมืองนอก ซึ่งมีการผสมผสานรูปแบบไทยและต่างชาติ วิวัฒนาการของนาฏศิลป์ไทยรัชกาลที่สี่ แบ่งได้เป็นสี่หัวข้อย่อยดังนี้ ข้อที่หนึ่ง การเปิดประเทศและการรับวัฒนธรรมตะวันตก
รัชกาลที่สี่ทรงติดต่อกับชาติตะวันตกหลายประเทศ เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส และอเมริกา ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม มีการนำละครตะวันตก เช่น โอเปร่า ละครพูด เข้ามาแสดงให้ข้าราชการ และคนไทยบางกลุ่มได้ชม เพื่อศึกษาและรับรู้วัฒนธรรม
ข้อสอง การแสดงในราชสำนัก
พระราชวังเริ่มมีการแสดงที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก เช่น ละครพูดแบบฝรั่งและการแต่งกายที่คล้ายตะวันตก อย่างไรก็ตาม นาฏศิลป์ไทยแบบดั้งเดิมยังคงเป็นหลัก และได้รับการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง
สาม พื้นฐานของนาฏศิลป์สากลในอนาคต
แม้ในรัชกาลที่สี่จะยังไม่มีการเรียนการสอนนาฏศิลป์สากลอย่างเป็นทางการ แต่การเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกได้วางพื้นฐานสำหรับการเปลี่ยนแปลงในยุครัชกาลต่อ ๆ มา
สี่ การรำและการดัดแปลงท่ารำ หนึ่ง การลดท่ารำที่เชื่อมโยงกับความเชื่อไสยศาสตร์ สอง การปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับรัชสมัยยุคใหม่ สาม การเปิดรับรูปแบบละครตะวันตก สรุป นาฏศิลป์และการละครในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านจากความเป็นไทยดั้งเดิมสู่การเปิดรับแนวคิดใหม่ ทั้งในเนื้อหา วิธีการแสดง และวัตถุประสงค์ เพื่อให้สอดคล้องกับโลกสมัยใหม่ที่กำลังเข้ามามีอิทธิพลต่อสยามในขณะนั้น รายชื่อผู้มีส่วนร่วมในกลุ่ม ชื่อสมาชิกกลุ่มที่สี่ ขอน้อมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ